ครับผมเอา
ปีนี้การจัดแข่งขันเรือพาย ของอำเภอยางนาขาว อาจารย์เตียวงพันมาทุกปี
เสียงดังเลยเสียงดังเลยเสียง
พบ รทสุชาติมัตยันพร้อมด้วย รท ยศณรงค์ใจทวีวงศ์แล้วก็รท ธีระรทเสรี พร้อมด้วย ไส้ชน บางลี่ก็ได้มาอยู่ตรงนี้ผมก็ได้ประสานงาน นักกีฬาพายเรือต่างๆไม่ว่ามาจาก บาวี หาดสำราญกองจีโรมนะครับมาจากกันตัง แล้วก็ มาจากหัวยอดได้นักศึกษาส่วนหนึ่งได้มารวมกิจกรรม และกองประเลียน ในบ้านของเรานะครับบ้านยานาเก้า แล้วแต่ว่าผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับไล่ควายด้วยกันผมก็ต้องก็ขอบคุณ ผู้ที่สนับสนุนที่ให้เสื้อนักกีฬา ไปเรือแข่งขันไปเรือหันประเพณีลอยกระทงในครั้งนี้ และก็ให้โดยเฉพาะนะครับรอ ชัยนรงค์ยศทวีวงศ์การสนับสนุนในเรื่องก้าวระหว่างก้าวในถึงนั้นนะครับมันก็ คาดอยู่นะครับหลายคนเดี๋ยวได้มากินซึ่งเขาก็ต้องมาหาผม ผมก็ต้องช่วยประสานนายเพราะว่าเขานี่มารวมกิจกรรมในตรงนี้แล้วเราก็ต้องให้เขาได้กินอีกอย่างหนึ่งเขาเดินตามมาเลยครับ เรียกรถมามั่งที่จะละเวลาบางคนก็ยางครับไม่ได้ตัดแต่เนี่ยคิดว่าอย่าแต่ก้าวเราในก้นตก แต่ที่อื่นนะครับเทวบาวีเทวสำราญนี่ก้นเลงนะก็ตัดยางได้นะครับเขาก็ยึดเที่ยวรัฐงานเวลามาทำกิจกรรม ในงานประเพณีแข่งขันเรือพายของอำเภอยางนาขาวของเรานะครับ ในช่วงนี้ผมก็ต้องก็ขอบคุณนะครับหลายๆควายนะครับ ที่ว่ามารวมแข่งขันประเพณี ลอยกระทงของอำเภอยางนาขาวในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะผมโจ้โตทีมอิสระทุกๆฐานนะครับก็ต้องก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ มาช่วยประสานงานผมนะครับได้ทิ้งระยะที่เขาช่วยผมนะครับผมก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ